สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทางบ้านทุกท่าน กลับมาเจอกันกับช่องมินนี่พารวยเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะพามาติดตามแนวทางหวยฮานอยมัดรวมจากแม่น้องชมพู่ค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณแม่น้องชมพู่ที่แบ่งปันและแชร์แนวทางให้ เอฟ ซี ได้ติดตามกันทุกวันนะคะ และถ้าหากท่านใดสนใจอยากจะเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะคะ ก็สามารถแอดไลน์เข้าที่ ไอ ดี ไลน์ของแม่น้องชมพู่นะคะ ดี แอล ศูนย์ห้าศูนย์เก้า พี เอส เอ ค่ะ ดี แอล ศูนย์ห้าศูนย์เก้า พี เอส เอ นะคะ หรือว่าไปติดตามเพจแม่น้องชมพู่ เก้าเก้า ได้เลยนะคะ ค่าใช้จ่ายในการเข้ากลุ่ม วี ไอ พี เพียงแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อท่านตลอดชีพค่ะ ก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ ในห้อง วี ไอ พี ก็มีแนวทางวางให้ทุกหุ้นทุกหวย ไม่ว่าจะหุ้นรอบเช้ารอบบ่ายไทยเย็นไต้หวัน ฮานอยสตาร์ ลาวสตาร์ ลาว เอช ดี นะคะ ไปจนถึงฮานอยมัดรวม ลาวพัฒนา และหวยรัฐบาลไทยค่ะ และเรามาเริ่มดูแนวทางหวยฮานอยมัดรวมงวดที่ผ่านมากันก่อนเลยนะคะ ก็เข้าทั้งฮานอยเฉพาะกิจ นอยดาหนัง นอยกาชาด นอยพิเศษ นอยสามัคคี นอยปกติ นอย วี ไอ พี และฮานอยพัฒนานะคะ แนวทางของแม่น้องชมพู่นะคะ ก็เข้าวิ่งรูด เก้า เจ็ด และฟัน เก้า เข้าตัวเจาะ หนึ่งสอง เจ็ดห้า เจ็ดสาม และ ห้าศูนย์ ตัวระวัง แปด ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปตามดูแนวทางวันนี้กันค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังแนวทางหวยด้วยนะคะ และตัวนี้นะคะก็เป็นแนวทางหวยฮานอยมัดรวมค่ะ งวดวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองห้าหกสี่ วันนี้ ให้วิ่งรูด หก และ สี่ ฟัน สี่ เจาะ สอง ตัว สี่หก เจ็ดสี่ เจ็ดห้า ศูนย์สอง เก้าหก แปดหก หนึ่งหก หนึ่งแปด ตัวระวัง หนึ่ง เจาะ สาม ตัว สามแปดหนึ่ง หกแปดเจ็ด ห้าสี่เจ็ด และเลขเบิ้ลนะคะ ห้าห้าสี่สี่ ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นแนวทางหวยจากแม่น้องชมพู่นะคะ ฝากไว้เป็นแนวทางให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันค่ะ ถ้าหากท่านใดชอบและถูกใจนะคะ ก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้เลือกเล่นเลือกซื้อค่ะ วันนี้นะคะก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆ ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกท่านเลยนะคะ และถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมินนี่พารวยในการจัดทำคลิปใหม่ๆดีๆ ให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ